ยอชองโลยอชองระวังต่ำรถเขาได้ <laughs> ยอชองสาวเชียงขวาง โอ้สาวเสียงขวางสาวหน้ามนสมซื่อเป็นหญิงหนุ่มลาว ลาอาหารบ๊ายบายป้าเฮา น่ารักเอาบัดพุดบัดจบบัด แวบมาหอดเลยนะครับตลาดน้ำงำนะตลาดน้ำงำตลาดน้ำงำอยู่นี่มีแนวกินแซบมีจีเอ็นแซบ โอ้มาโซปอลาวพลาดมาได้เลยนะทุกทีเลยต้องได้กินจีเอ็นนะ
จำเอ็นเนาะ แม่น
เออ
ปะ
ไป ลายคักเท่ สุดแกงปาดสุดแกง เฮ้ยเขามีหม้ออยู่ตัว ฮะสุดแกงอ่ะเออ
บ่มีหน่อไม้กับแกงนี่ก็ยังไรน่ะเออ
แกงนี่ใส่น้ำยานางก็ได้
แกงอย่างอื่นสุดเท่าไหร่
ชุดหนึ่ง20,000
โอ้สุด20,000ได้น้ำจะนั่งพร้อม โอ้บ่
เอาบ่นี่แม่นางเพิ่นบอก
ได้น้ำจะนั่งพร้อมเอาสุดเ
ได้พอ
อ๋อโอเคเอาชุดหนึง
ชุดหนึงเนาะ
อาสุดหนึ่งเอาสุดหนึ่งโอ้ย
พอได้แกงกินเนาะ
บ่เจอนอนแล้วแกงคืออันนี้ลาก็ได้
โดยโอ้อันนี้บ่อันนี้น้ำจะนั่ง
เจ้า
กว่า
น้ำจะนั่งโอ้ได้การเอา
นี่
เดี๋ยวเงินเดี๋ยว
<laughs>
ตลาดยังแม่นี่ ตลาด
ตลาด
น้ำหงำวะ
น้ำงาม
ตลาดน้ำงำเนาะ
น้ำหงำ
ค่อยๆหูอยู่เดี๋ยวค่อยกระถามไปซื้อแหละ
แหนขับก็บ่เป็นเลยเอาขอบใจ
โอเคเอามาละ
ตลาดน้ำหงำ
ไปจีเอ็นพุ่นอ่ะจีเอ็นพุ่นอ่ะขวามือ เออ โอ้ขัดแกะพุ่นอ่ะ อันนี้อย่างเฮ็ด เอี้ยนตัวนี้
มาหน้า
ว่าเอียนสับประหลาดสับประหลาด จีเอ็นอยู่นี่ โอ้เต็มขายเบอ ขายบ่นี่
ขายแต่ว่าบ่แม่นเจ้าของ
โอ้บ่แม่นเจ้าของโอ้ไปเสร็จแล้วเนาะอินนายอันนั้นน่ะ <laughs> เจ้าของเพิ่นน่ะฮี อันนี้ลูกค้านี่นี่ลูกค้านี่นี่
ปิ้งเองบ่
อยู่นี่นี่ เอ็นนี่นี่แซบนี่เอ็นส่วนมากจะเบิด เอ็นส่วนมากจะเบิดเดี๋ยวเขาต้องสั่งเราเอาไว้ ให้เราย่างเอาไว้ ไม้เท่าใดก็คือ ไม้ละ 3,000
เมื่อแม่ค้าไว้อยู่
3,000เรากินคู่มือเรากินคู่มือเรากินคู่มือตลาดน้ำงำฮักก็เลิกเวียกบ่เอ็ดเวียกอยู่ใส
ค้าจนหูราคาพุ่นนะ
เป็นผู้สอน
โอ้เป็นคุณครู
สอน
โอ้อยู่โรงเรียนหยังก็โรงเรียน
สุภาไส
อยู่ใกล้ๆนี่บ่โอ้เป็นคุณครูนี่เนาะ เลิกเรียนแล้ว สาวเชียงขวางคุณครูเชียงขวาง เอาที่ยังใดจะหาจักหน่อยนะ มันก็มีโอนอยู่ตรงนี้ เอามาแล้วแม่ค้ามาแล้วเดี๋ยวให้น้องปาดเลือกเอาอย่างแน่นะมีหลายอย่างเดี๋ยวเลือกเอาไม้ละ 3,000 เนาะ
แม่นแหละ
3,000 ซื้อ10แถม3บึ้นแล้ว
<laughs>
เราใช้พัดลมโอ้เป่าเลย อันนี้ของคุณครูให้คุณครูก่อนเด้อเดี๋ยวเราจะสั่งเอาไว้เดี๋ยวเรามาเบิ่งดีกว่าเพิ่งกี้มันมีบริการส่งพร้อม มีบริการส่งพร้อม เพิ่นก็จะย่างเอาไว้ยังสีแหละแล้วก็ไปส่งกลับมามันก็ไหม้เบิดมันก็ทิ่มบ่เป็นหยังเพิ่นว่า ลุย <laughs> เอาเบิ่งดูบัดนี้เราจะได้อย่างแน่
เลือกเอาเลย
โอ้เอ็นเรื่องเนี่ยเอ็นเรื่องเนี่ยนี่
ตามสบาย
เอ็นเหลืองเอ็นเหลืองอันนี้แซ่บ3 13 3 2 6 3 9 3 4 12เอา4ไม้เลย
ตามสบายใจ
42เอาเบิ่งดูเจ้าเบิ่งดูนี่จับยกขึ้นมานี่ อันนี้ไส้อันนี้นะ
แม่
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆของเราอันหนึ่ง
อันนี้บอกไม้3,000เลย
3,000เบิดเลยเนี่ย
นี่ หมดนี่เลย
โอ้ย
<laughs> มันติดเดียวเด้
ฮะ แกะเอาเดี๋ยวเขาเลือกก่อนมีไส้นะ มีไส้
ออกมาหมดเลยเอ้า
โอ้
มันออกมาหมดเลยตอน
ของเรานี่แบบ แซ่บนะน้ำจิ้มเราก็แซ่บเราย่างกับพิถีพิถันย่าง โอ้มาเชียงขวางก็ต้องมาตลาดน้ำงำนะ อย่าลืมเด้อ GN เจ้าเดียวเท่านั้นนะ เจ้าซื้ออย่างก็เฮ้ยคุณเนี่ยเขาก็ลืมซื้อเจ้า
ซื้อมาเท่าซอย
ไม่เท่าซอยเนาะเพิ่นมีลูกสาวงามเด้อ เฮ็ดบ่เฮ้ย มีลูกสาวงามเนาะแต่มีโผล่แล้ว
ไม่โผล่แล้วไม่โผล่ห้มดละ
โอ มีโผล่แล้ว
มีโผล่หมดละลูกสาวลาก็มีโผล่หมดละ
แต่ลูกชายเนาะยังผมอยู่
ลูกชายก็บ่มีเมียหมดละ
ลูกสาวก็มีโผล่ไปแล้วลูกชายไง
สาวก็มีโผล่
<laughs> ไปเดี๋ยวพาน้องปาดยางเบิ่งตลาด ไป
เลยไปรถ
เบิ่งตลาดกันเฮา
เอาที่สบายใจ
ตลาดน้ำงำนะฮะเฮาจะเบิ่งว่าเฮาจะได้อย่างเพิ่มแน่ปลาแดก โอ้น่ากินอ่ะเราใส่พริกแบบ
คุยมาขามคนเสียที
คุยมะขามอีละโอ้ เบิ่งมะแผ่น นี่นะมะอันนี้บอกที่เฮาซื้ออยู่อัน ทางเหนือนะ มะอันนี้แหละมะอันนี้แหละ <laughs> มะอันนี้แหละ อันนี้มะอย่างไรปะ อันนี้มะอย่างนี่
มาขาย
มาขาย
มันส้มบ่
ส้มหวาน
ส้มหวานเต
ช่วยแม่
มักค่ายบ่ มักค่ายเป็นจังไดเนาะขาย
มันมาขาย
<laughs> บ่มักมันอ๋อมักมันมันจะหวาน
ตัวนี้มาขาย
มักมันน่ะเคยกินอยู่แต่มาอันนี้บ่เคยกิน
เอาแม่เอาโลนึงบ่
โลเท่าใด
โล15
โล15บ่ลองเบิ่งบ่ล่ะ
ลองโลนึงแม่
ลองเบิ่งก็ได้
ลองเบิ่งโลหนึ่งเด้อ
ลองเบิ่งจากโลนึงมักอย่างว่าเขาเอิ้นก่อน
หมักขาย
มักขาย
หมักมันหมักขาย
มักขาย มักขายมักมัน
อ๋อจับเอาเลยก็ได้จับให้เลย
เขากินจังไหน
หั่นข้าวเปาะแล้วก็กินเลย
บ่
อ๋อบ่ กินส้มกินอย่างนี้บ่
แม่น
อ๋อกินส้ม
บ่คือกินส้มไหม
ส้มหวาน
ส้มหวาน
อืม
โอ้มาขายวะ
หมากคลาย
มาขาย
มาขาย
นี่มันคล้ายๆกับลูกท้อเนาะเป็นโมเมนต์ลูกท้อ ว่าลูกท้อไงลูกพับลูกท้อ
ลูกพับ
ยายแม่บ่ขายปลาเลยสาวขายปลา
อ๋อ
เอา ให้แกะซิมเบิ่งมัน
การเบิ่งอะ
เอ้ย เอ้ยขมอ่ะ
โอ้แซ่บอยู่โอ้บ่เป็นหยัง
ขม
อุ้ยบ่มีมีดผู้บ่ได้เอามา
เป็นยังไง
แซ่บบ่
ครับครับ มันช่ำดี
คล้ายๆแอปเปิลบ่
ช่ำ
เออเนาะ
มันช่ำดี
กรอบๆเนาะ
กรอบนอกนุ่มใน
คน นี่แหละ
ข้างในก็กรอบ โอเค
ไป
ขอบใจเด้อ
จ้า ไปบัด ต่อ
ออกมาจากตลาดแล้วครับเฮาก็มาหามองหนังกินจี้เอ็นแซ่บๆกันนะครับกับบรรยากาศ น้ำงำนะนี่
แกงมาอยู่
น้ำงำเลยน้ำงำเลยมื้ออื่นนะนั่นแกงมื้ออื่นระหว่างทางมื้ออื่นนี้เฮาสิแกงหน่อไหมมื้อนี้เฮาอิ่มแล้ว
ดีบ่ดีก็เอานอร้านนี่แกงซะเราไปหู้
นะ ก็โอ้ใช้เวลาด่นอยู่ไหนเฟื่อนหน่อไม้มันจะสุก
น่าจะอ่อนอยู่หรอ
ถ้าอย่างนี้มันก็สุกแป๊บเดียว นะสุกแป๊บเดียวเอาเดี๋ยวใด เฮาหนังเล่นอยู่นี่ครับชมบรรยากาศน้ำงึมนะครับทั้งพุ้นเป็นจุดชมวิวนะครับไปบ่จุดชมวิวเมือง โพนสวรรค์
มา
เห็น
เอ็น
อันนี้ยำดุดดนเล็กน้อยเด้อ
ได้วิวดีแท้เนาะ
เอาอีหลี น้ำ ดุดดนนี่พริกแจ่วพวกนี้เป็นสูตรพิเศษแจ่วสูตรพิเศษ
มา เสนอเด้อ
อันเจ้าบ่เคยกินเนาะกินเท่าละขึ้นละเส้นเอาจะไปกินเบิดทั้งสามมันจะยำยะ
อืม
โอ้กินเบิดนะยำดนต้องน้ำยำมันหยน
อืมโอเค
ประมาณ2 นาที
อืมเดี๋ยวค่ะ
เอ็นเนาะมันคือเอ็นโอ้ติดปะโอ้ติดข้าง
อืม เดี๋ยว
นะ
อืม
กินสิดิ
<laughs>
โอ้ยเนาะ
ฮะ
เอาน้องปาดใช้เวลายำอยู่เพราะว่าเอ็นมันยากต้องใช้เวลาเนี่ยเฮาเอาง่ายๆดีกว่า
อืม
เอาไส้
อืม
ไส้นะฮะ เป็นไส้หมูครับไส้หมู ดูดเลยปะ
อืม
ไส้เราต้มมาแล้วมันจะนุ่ม
รู้เลยอืม
นุ่ม มันต้มมาแล้วเนาะเราต้มให้มันเปื่อย มันต้มมันก็ยากไปแล้ว แต่ว่าผักเราเลยจัดเต็มเลย
เฮ้ย
ใครมักกินผักเนอะ
เท้าเลย <laughs> อืม
สุดยอดเลย แซ่บแซ่บ
อืม
จีเอ็น นี่ของแท้จีเอ็นของแท้ นี่เลย ของเรานี่ของแท้อยู่เชียงขวางร้านน้ำงำ มีคู่ย่างเลยหลายอย่าง
อืม
เจ้ายังนำยำอยู่มันปะ
มา <laughs> กินเรื่อยๆเลย
อ่ะเดี๋ยวเอา
เอาเปลี่ยนตอนนู้นเหมือนเนี่ย
ใส่เมื่อกี้เอา หมูเนี่ย
อืม
มื้อก่อนถ้าไปกินอยู่สนะ คามเขากินหลายหม่องเนาะ
อืม
เฮาลูดเธอเดียวเลย1 2 3 1ไป
อือฮึ อืม สุดยอดเลย
จี้เอ็นอยู่นี้แซ่บอ่ะ
อืม
จี้เอ็นเจ้านี้แซ่บ
เนาะ
เอ็นงัวเอ็นงัว
คันกินตอนเดียวก็งามสบายอยู่
บ่ต้องยำดนๆถ้ายำดนๆแล้วมันจะละลายในปากเนี่ย
ถ้าสองตอนขึ้นไปเลยไป
เราทุบแล้วเหรอ เราทุบแล้ว หั่นบางๆ
แซ่บดีนะ
แซ่บ
ถ้าเราเอาเจียวเพียมาสิแห้งคัก
อ่ะโอเคฮะมื้อนี้ นั่งเล่นครับน้องปาดอยู่น้ำเงิมนะฮะแขวงเชียงขวางเมืองโพนสวรรค์นะฮะการเดินทางเฮาตั้งแต่เช้าละมันเมื่อย แล้วจะไปต่อเฮาพาเที่ยวทุ่งไหหินแน่พาเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เนี่ยมันก็ค่ำละ ระยะเวลาในการเดินทางในสปป.ลาวเขาต้องคำนวณคูณ2คูณ3เข้าไป200กิโลนี้ เล่นกันเป็นมื้อ
เห็นอะไรไหมอ่ะ
<laughs> ดีบดีแล่น2มื้อ
อืม
อ้าวมื้อนี้ฝากท้องไว้อยู่ร้านประจำนะครับอยู่ที่เชียงขวางเป็นร้านปิ้งปิ้งย่างๆนะ ควันถ้วยเลยนะครับ น่ากินมากเลยน่ากินมากเลย หูหมู ไส้ สามชั้นครบหมดเลยเนื้อ ละเอียดเลยนะฮะ ร้านนี้บอกไว้ก่อนว่ามากินตั้งแต่5ปีก่อน6ปีก่อนแล้วล่ะ <laughs> 6 ปีก่อนมาเชียงขวางครับกินประจำเลยนะฮะมีตำหุ่งน้ำฮะข้างในฮะแล้วก็นี่ฮะปิ้งปลานิลนะฮะปิ้งปลานิลแล้วก็ไก่เป็นตัวเลย อยู่หน้าตลาดนะฮะ ตลาดน้ำงำตลาดน้ำงำนะฮะมีปิ้งมีตำหุ่งนะฮะ เอาก็สร้างไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะ น้องปราดก็เข้าไปนั่งเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหควัน ไดไอไดไอซ์ไดไอซ์ ไดไอซ์ ไป เข้าไปฮะ คนหลายมากเลยฮะทั้งที่แผนกตำแผนกซับ เครื่องดื่มจัดเต็มอยู่ในตู้ คนนี้เต็มเลยโอ้โห แต่ว่าเฮาโอ้โหบ่ท่ากันเลยเนาะ เอ๊ะไม่รอกันเลยนะ
กินก่อนเลยนะ
กินก่อนเลยบ่อย่างเช่นเฮาสั่งหูหมูปั๊บนี่ชุดนี้ กับบ่แห้งดอกนะฮะเขาก็จะแถมชุดพัก เซตแล้วกันนี้ ข้าวปุ้นแล้วก็น้ำจิ้ม ให้เฮาแล้วก็ตำบักหุ่ง หนึ่งชุด กับบ่แพงพร้อมกับน้ำมักตูม
สั่งเองวะ
<laughs> น้ำมักตูมของเรานะฮะเขาจะฝากท้องไว้อยู่นี้มื้อนี้นะฮะเดี๋ยวเขาจะลองชิมมึงตัวนี้นะ หูหมูหูหมู กะ มันเลื่อยไปหน่อยนึงมันเป็นร้านฟาดบาน <laughs> แต่อันนี้โบแมนเด้ออันนี้หมูนะหมูกับไก่กับเป็ดนะหมูไก่เป็ดนะฮะนี่หูหมูเสร็จแล้วก็อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ๊ยตกหนึ่ง
ตกหนึ่งตกหนึ่งไม่ได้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 นี่จุ่มเลยน้ำจิ้มเราแซ่บมากเลยฮะรสเด็ดมากเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อือหือ เจียงเข้าปาก ผักตาม ผักนี้สัมปปีผักเลย
เนาะ
อันนี้สปปลาวไม่ต้องห่วงครับเรื่องผักเรื่องอย่างนี้จัดเต็ม จัดเต็มถาดเลย ว้าว รัวๆเลยคลิปต่อไปอ่ะ ตำหุ่ง
เป็นไง จี๊ดจ๊าด
ยำก่อน
<laughs> เต็มปากเต็มคำเลยตอนนี้ค่ะเออ
สำหรับมื้อนี้เหรอ นะฮะ อยู่ที่เชียงขวางนะครับ ก็มีเมนูอาหารหลากหลายปิ้งแบก็มี ปิ้งฟาดบานก็มี
อืม
ปิ้งเป็ดปิ้งไก่ปิ้งหมูมีครบเบิดเลย
มีทุกปีงอ่ะ
ในดินแดนแห่งนี้
อืม
แล้วที่สำคัญอากาศหนาวอะ อากาศหนาวอะ25 องศา เรายังใส่เสื้อแขนยาวมาเลย นะครับมื้อนี้นะครับ ขอกินข้าวก่อนแล้วก็เข้าห้องพักผ่อนแยกย้ายกันพักผ่อนนะครับ เจอกันมื้ออื่นดีกว่านะครับมื้ออื่นนี้เราจะพาไปใส่นั้นกระทะติดตามเบิ้งนะครับในเชียงขวางแล้วก็เดินทางต่อนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สำนี้แหละครับกินข้าวกันเด้ออ่ะ สบายดี สวัสดียามเช้านะครับที่เชียงขวางนะครับนี่คือถังน้ำมันเครื่องบินอเมริกา เฮือนพักนะครับ นี่ฮะ อาณาพระออกพระสงฆ์ออกบิณฑบาตนะครับ แสดงว่าผมตื่นเช้ามากเลยนะฮะวันนี้ที่เชียงขวางบรรยากาศโคตรจะดีเลยนะฮะ ทางคุณกำลังใส่บาตรอยู่6 โมงครับ6 โมง ทางพีก็ย่างอย่างน้อเอาบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับน้องปรารถนาบ่ได้ลุกมานำนะครับ เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดเช้าเชียงขวางนะครับเดี๋ยวแวะเบิ่งนะอยู่ในกินก่อนนะฮะ ปิ้งปิ้งย่างย่างไปย่างเบิ่งตลาด เช้านะครับเมืองเชียงขวางนะฮะ คือคืนนะฮะช่วงนี้ช่วงเช้านี้ต้องคึกคืน6 โมงเช้านี้ต้องลุกมาแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสายจังน้อยตลาดจะวายนะฮะ เฮากะบางเทื่อก็ยังได้ผักยังได้อย่างนะฮะไปเอ็ดกิน ตามทางนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเต้าหู้เนาะ แม่นเต้าหู้ป่ะนี่ เต้าหู้เต้าหู้ เต้าหู้กับผัก นี่ฮะ ต้มผัก ไป ผักอย่างหลายเลยนะฮะ เขาอยู่ในผักต้มนี่นะฮะ เมนูมื้อนี้น่าจะเป็นต้มผักมากกว่านะฮะ แต่เฮากะเห็นแล้วล่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาเพื่อนๆย่างเบิ่งก่อนนะครับ มาอันนี้เฮากะซื้ออยู่ตลาดอยู่นะฮะ ซื้ออยู่ตลาด ไปเดี๋ยวย่างไปให้มันสุดตลาดซะก่อนนะครับ ส่วนมากจะเป็นผักนะครับแล้วก็อาหารปรุงสุกแล้วก็เป็นอาหารเช้านะฮะนี่อาหารเช้า อาหารเช้า พวกเกี่ยวกับอาหารทอดนะฮะ อันนี้เฮาก็อยากได้นะนี่
พัน
10,000นะ 10,000เอาอันนึงอันนี้ก็เอิ้นว่าอย่างกะ
เขีย
ฮะ
เขีย
เทีย
เออเขีย
เทีย
เขีย
เทียโอ
เขีย้
บ้านคอยเอิ้นคิงคิงอ้อนคิงอ้อน
เขีย เขียมอ
คิงอ้อนอ๋อเทียมอเทียมอ
เขียมอ
เทียมอ10,000
เออ
โอเค
หมดใจละ
อ๋อเทียมอ
เออเขียมอ
บ้านเอาเอิ้นคอยเอิ้นคอยเอิ้น
เขีย
คิง
เขียมอ
คิง เทียมอเอาเอิ้นคิงโอเค
เออเขียปุ่น เขียมอ
ได้อย่างหนึ่งละได้เทียมมอ
เขียมอ
เทียมมอเทียมมอ
เออเขียมอ
โอเคขอบใจ
เขียมอเออเออเออเขีย
ไป เอาได้เทียมอมาที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เทียมมอคิงนะครับ ขิง เป็นขิงอ่อนนะฮะ ป่าสบายดี สบายดีสบายดี hello hello ส่วนมากจะเป็นผักนะครับตลาดชนเผ่านะครับชนเผ่าม้งนะฮะจะเอาของมาขายจะปลูกผักเขาจะปลูกผักขายอย่างหลายเลย
มอ
ส่วนมากจะเป็นคนมงนะฮะ ไปเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งฮะอีก โอ้รถทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งคน ฮึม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 กันอยู่จังซี่ล่ะ เมนูเช้าเรา เดี๋ยวหาผักเพิ่มอีกจักหน่อยฮะ ส่วนมากผักมะเขือ มะเขือนี่เอาไปเผาแซ่บๆฮะ พริกหยวก ผักต่างๆนะครับถึกลำเลียงถึกบรรจง เอามาวางเป็นระเบียบมากเลยนะครับ โอ้มาอย่างนี้ อันนี้เอ็นยังนี่ เท่าใด
พัน
10,000โอเค อันนั้นหนึ่งได้หนึ่งละโอเค 10,000อ่ะเอาได้พักนี่แหละฮะ
เข้าใจ
โอเค
เอาพันเนอะเอาพักเอาพัน
เอาพักเอาพักครับ อันนี้ยังไง ดอกฮะ
ค่ะ
ดอกข่า ดอกข่าอันนี้
น้าหวาย
โอ้หวายโอ้หวาย อ๋อดอกข่านี่ ดอกข่า โอ้หวายเนาะอันนี้เนาะ ทับต้องเปาะเนาะต้องเปาะเปลือกมันเนาะ
แม่นต้องปอก
ปอกเปลือกมันกินมดนี่บ่ได้ <laughs> โอเคเข้าใจเด้อ ไปเดี๋ยวเฮา เบิ่งอันนี้ขายผักโอ้สุดยอดเลย ไปปลูกผัก
ขายหอมลาบ
ผักลาบเนาะอันนี้เนาะ ผัก
ขายหอมลาบ
หอมลาบผักหอมลาบ
ผักกันกับหอมลาบ
โดยขอบใจเด้อป้าเฮาออกไปต่อนะครับ ส่วนมากจะเป็นผักเท่าที่เฮาเบิ่งนะ ผักถ้าเป็นอาหารปรุงสุกก็อยู่ทางพูนนะฮะ โอ้ผักงามมากฮะ ผักงาม งามงาม แล้วก็มีขนมอันนี้ ขนมสามเหลี่ยม เอาสองอัน อันเท่าใดแม่
4,300
เอา10,300โอเค10,300เขาเอิ้นว่าขนมหยัง ข้าว
ขนมข้าว
ขนมข้าวปิ้งอ๋อขนมข้าวปิ้ง
ขนมข้าว
ขนมข้าวปิ้ง
น้ำตาลใส่มาถั่วเขาเอเต้าหู้นี่ดิ
โอ้
หวานแซ่บ
หวานแซ่บใส่เต้าหู้นิดนึง10,000นะ1 2 3นะฮะ เอาได้แล้ว อ๋อเบิ่งจะได้อย่างนี้ครับเงินเขายังเหลืออยู่ โอเคฮะ เจียวว่า เจียวก็เป็นตะกิน อันนี้
วันนี้ท่าน
เจียวก็เป็นตะเสียบ เจียวอย่างน้อย
เจ้าบอง
อ๋อบองปลาแดกบ่
บ่แม่น
บ่ใส่
เจ้าปลาเค็มอันนี้
อันนี้ปลาแดกบ่เนี่ย
ปลาเค็ม
เอาปลาเค็ม
เจ้า อันนี้
อันนี้
ผักส้มอันนี้
อ๋อส้ม ผักส้ม
เจ้า
อันนี้แก้วบองก็ซื้อ
เจ้าบองอันนี้นะ
อ๋อเอานี่ก็ได้ขายยังไง
10,000ขึ้นไปเอาเท่าเลย
โอเคเอา10,000เป็นเจลเนาะ มันจะ ซื้อไป10,000 10,000กินกับลวกผักนะ นี่เราได้เมนูลวกผัก 10,000โอเคใส่ดิ เอาเดี๋ยว ไป
เอา
เอาทอน <laughs> โอเคโอเค
<laughs>
ไปได้แล้วฮะ เอาโอเคครับเป็นตลาดนะฮะยางมากระสุดละ ยางมากระสุดแล้วบรรยากาศโคตรดีเลยนะครับ มาอันนี้ก็แซ่บๆฮะนี่ฮะช่วงนี้มาอันนี้แซ่บคล้ายๆคล้ายๆแอปเปิลนะครับแต่มันจะออกเปรี้ยวๆนิดหน่อย นะ โอเคเดี๋ยวเราต้องย้อนกลับแล้วนะฮะ โอ้อยู่นี่ขายกระต่ายพร้อม กระต่าย เอาไปกินวะ <laughs> เอาไปเลี้ยงกันเนาะงามป่านนี้เนาะกระต่ายน่ารักฮะ ไป ฟังทางนี้วันนี้ฮะจะเบิ่งทางฝั่งทางซ้ายเมื่อกี้เบิ่งแต่ฝั่งทางขวานะครับ ฝั่งทางซ้ายก็เป็น ผักคือกันครับส่วนมาก คนตรงนี้เขาสุขภาพดีแข็งแรงเขากินผักนะผักหลาย ผักเขาบืดผักเขา น่าจะปลอดสารพิษนะ ส้มผัก ส้มผักส้มผัก ปลากันหลาย นะฮะ แต่ส่วนมากแถวนี้เขา มีใส่น้ำอย่างสักอย่างนี่แหละ นะฮะ ไปเฮาล่ะ เดี๋ยวกลับไปที่รถเฮานะครับ เอาข้าวจี้อันนึง ข้าวจี้อันนึง อันนี้เป็นเมนูอาหารเช้านะอันท่าใดเนาะข้าวจี้ เอาอันนึง 5,000 15ข้าวจี่นะฮะโอเคแบงแสนตกน้ำ <laughs> ข้าวจีนะฮะเป็น อาหารจานด่วนนะครับอาหารจานด่วนนะครับป้าได้แล้วฮะ ข้าวจีนะครับจะ ห้องท้องได้ยามมื้อเช้านะครับเช้าๆถ้าหิวๆเล็กน้อยข้าวจี้นี่เอาอยู่แน่นอนเอากระเพาะเฮาอยู่แน่นอนเลยนะฮะ ป้าเฮาก็ได้เมนูที่เฮาต้องการแล้วนะครับ น่าจะลวกผักกินมื้อนี้ผมจะลวกผักกินฮะ เบาๆลวกผักต้มผัก ใส่ปลาแดกเล็กน้อยบ่ แต่มีแก้วบองอยู่ เขาขาดแค่ข้าวเหนียวตอนนี้
อันนั้นก็อย่าเบ้อเฮ้ย